ซึ้งมาก
อะไรนะคะ
ซึ้งมากเลยอ่ะ
คุณแอบร้องไห้ใช่ไหม
พี่แอบร้องไห้อยู่ข้างหลังอ่ะ
<laughs> ถูกใจ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณแฟนๆที่ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณวันนี้ขอบคุณโตโยต้าพาวิลเลียนระยองด้วยนะคะ
ครับผม ครับ ใช่แล้วจ้ะ เชิญเลยครับผม
โอเคขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่กล้าเข้าใกล้สวยมา
ขอบคุณค่ะ
ก เอาล่ะก็วันนี้นะคะมาที่นี่มีโอกาสได้เยือนระยองบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ บ่อยค่ะ ปกติจะมาบ่อยเหมือนกัน
เรียก ขอเรียกน้องละกันหน้าเด็กมาก
ได้ค่ะ
<laughs> อ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องลำไยเนี่ยแบบว่าได้ทักทายชาวจังหวัดระยองอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวระยองที่รับชมจากทางบ้านนะคะ ก็วันนี้ดีใจมากที่มีโอกาสนะคะมามอบความสุขกับแฟนๆชาวจังหวัดระยองนะคะ
ค่ะ
ปกติมาระยองบ่อย แล้วก็แฟนๆจังหวัดระยองน่ารักทุกคนนะคะให้การต้อนรับดีเสมอนะคะ
อ๋อ โอ้ยที่สุดเลยนะคะคนระยองก็รักน้องลำไยเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงวันนี้เนี่ยเป็นงานแบบ Toyota Festival เลย
ค่ะ
2021 นะคะปีนี้ Toyota มาแรงมากเดี๋ยวให้น้องลำไยได้พูดถึงสำหรับคนที่ตอนนี้แบบอยากจะได้รถ
ค่ะ
Toyota พูดถึงรถ Toyota สักนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะจริงๆแล้วน้องใยเนี่ยเป็นลูกค้าโตโยต้าอยู่แล้ว เพราะว่ารถทุกคันนะคะที่ใช้ออกงานกันตั้งแต่เป็นลำไยทองคำมาหรือว่าก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่เนี่ยเป็นโตโยต้าทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ โอ
วันนี้ก็เป็นโตโยต้าเป็นรถตู้เป็นโตโยต้านะคะคือจะบอกว่าดีๆ
้ ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าเรามั่นใจในโตโยต้าด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไปไหนมันก็ปลอดภัย เพราะว่ามั่นใจในตัวโตโยต้าอยู่แล้ว
ถูกต้อง ก็คือเป็นผู้ใช้จริงเลยนะคะปัญหาน้อยแล้วก็ใช้งานได้แบบเรื่อยๆเลย
ค่ะ ใช่ ใช้งานแบบสมบุกสมบันมากก็ไม่เป็นอะไรสักทีวิ่งงานแบบว่ากระหน่ำมาก
<laughs> ไม่ใช้คำ แน่นอนนะคะอีเวนต์แน่นช่วงนี้อีเวนต์กลับมาแล้วด้วยนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวอยากจะให้หลายๆคนหรือว่าแฟนคลับตอนนี้ที่ชมอยู่อยากจะเข้าไปติดตามน้องลำไยสามารถไปที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะ เริ่มกลับมาแล้วค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดตามลำไยไหทองคำนะคะ ได้ทาง YouTube ไหทองคำเรคคอร์ด หรือว่า Facebook ลำไยไหทองคำค่ะ
ค่ะ
ติดตามได้เลย
ไปติดตามได้นะคะตอนนี้คือจะเห็นน้องลำไยในทั้งในทีวีก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะแล้วก็ไปเจอตามงานต่างๆช่วงนี้ก็มีงานอีเวนต์เพิ่มเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะก็ไปติดตามได้นะคะเดี๋ยวช่วงต่อไปนี้เดี๋ยวน้องลำไยจะอยู่กับเราต่อจะช่วย
ค่ะ ได้ค่ะ
จับรางวัลให้กับผู้โชคดีทางบ้านด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่ตอนนี้ร่วมสนุกกับกิจกรรมแฟนเพจ Toyota Pavilion แล้วเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลกันนะคะเดี๋ยวจะให้น้องลำไยช่วยจับรางวัลให้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยสำหรับการจับแจกรางวัลลูกเพจที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันลอยกระทงนะคะเราได้แจ้งไปแล้วว่าในวันลอยกระทงที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะมีการจับแจกรางวัลกันทางหน้าไลฟ์วันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โอ้โหจับโดยสาวสวยด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ร่วมสนุกไว้เดี๋ยวรอลุ้นเลยเดี๋ยวช่วงนี้มาเลยค่ะหรือรางวัลเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตให้เชิญด้านนี้เลยนะคะ เอาถือเองด้วยโอ้โหน่ารักถือเองมากับไห เฉพาะเลยจับได้เลยค่ะ จะได้เป็น gift voucher นะคะเทสโก้โลตัสมูลค่า 500 บาทนะคะ มาแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต และผู้โชคดีนะคะได้แก่คุณสมคิดใหม่คามินะคะ ได้รับไปเลยเป็น gift voucher เทสโก้โลตัสมูลค่า 500 บาทนะคะ เย้แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ดีใจด้วยนะคะ
เย้ และต่อไปค่ะจะเป็นรางวัลสำหรับลูกค้าที่มาจองรถในงานนี้ เราจะมีการจับลูกค้าจองด้วย ซึ่งจะได้รับเป็นรางวัลทองคำหนัก 1 สลึง 1 เส้นไปเลย นี่วันนี้นะคะ สาวสวยเรามาแจกทองให้นะคะ โอ้โหไม่ปราณีดิฉันเลยแม็กมาให้อย่างเรียบร้อยนะคะทุกคน โอเคสักครู่นะคะ โอเคมาแล้วเรียบร้อยนะคะ และสำหรับท่านที่จองนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะกับคุณสมุนคำมลิตนะคะ เย้ ยินดีด้วยเป็นลูกค้าจองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอรับทองได้เลย เราจะทำการมอบทองให้กับท่านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสนี้นะคะ ก็ขอบคุณด้วยน้องลำไยไหทองคำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาเยี่ยมเยียนชาวจังหวัดระยองมาเยี่ยมเยียนกับโตโยต้าพาวิลเลียนระยองด้วยวันนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สนุกมากนะคะ โอ้โห ทุกคนคะจะบอกว่า วันนี้ทั้งเพลงช้าเพลงเร็วนะคะ จัดเต็มมากๆ น่ารักสุดๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแฟนเพจของเราก็อยู่กับเราตลอดทุกช่วงเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย แต่ว่าอย่างที่สัญญากันไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการจับแจกรางวัลสำหรับท่านที่เข้ามาดูไลฟ์กับเราด้วย ดังนั้นนะคะ ใครที่ดูไลฟ์แล้วก็ทำการแชร์ไปในช่วงแรก เราได้ทำการรวบรวมรายชื่อทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นรอลุ้นว่าใครจะเป็นเจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก 5 รางวัลที่เราจะมอบให้นั่นเองค่ะ